โอเคแล้วถ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนใกล้ๆเที่ยงนะคะ เรามากินกาแฟ S Plus Coffee กันนะคะ แก้วแรกของวันนี้นะคะ ทุกคน <laughs> ตื่นสายตื่นสาย ก็ไม่ตื่นสายหรอกก็ตื่นเช้ามาไปใส่บาตรแล้วกลับมานอนต่อนะคะ ธรรมดาปกติวันหยุดเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปลุยงานกันต่อนะ เราไม่ได้แบบว่าทำงานที่บ้านเหมือน ไอ้รอบแรกอะเราก็ไม่ได้ทำงานที่บ้านหรอกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่าน น้องไปเอาน้ำมากิน ทุกคน เมื่อเช้าว่าปุ้ยฟังเรื่องหมอหมอได้ออกมาพูดเรื่องโรคไตนะคะ คุณหมอได้ออกมาพูดเรื่องโรค เอ้ยไม่ใช่โรคไต โรคความดัน ความดันสูง ความดันโลหิตสูงนะคะเป็นแม่ซื้อมาแล้วแต่แม่ยังไม่ได้เอาลง
อยู่ในตู้เย็น
พูดเรื่องความดันในโลหิตสูงนะคะ ทีเนี้ย ถ้าเราจะเป็นความดันในโลหิตสูงอะก็คือ เรื่องอะไรนะ เรื่อง การเราที่กินกรด อาหารที่มีกรดยูริกสูงนะคะ จะทำให้เราเป็นความดันสูงได้ แล้วหนึ่งในนั้นก็จะมี เรื่องอะไรนะ ผู้หญิงที่กิน ยากินอะไรนะ ยาคุมกำเนิด ใครที่กินยาคุมกำเนิด มีโอกาสเสี่ยงต่อการ อ่ะลูกอ่ะ มีโอกาสเสี่ยงต่อการเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ เพราะ ในยาคุมกำเนิดมีกรดยูริกสูงนะ พอดีปุ้ยไปฟังคุณหมอมาเด็กทานได้นะคะ เห็นไหมว่าปลอดภัยขนาดไหนนะคะ ปลอดภัยนะ เด็กทานได้นะคะ ทุกคน พอดีไปฟังคุณหมอมา ฟังเรื่องความดันโลหิตสูง เรื่องไต เรื่องเกาต์ เรื่องความดันต่ำนะคะ ก็ ทีนี้เราก็มาย้อนนึกถึงผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ คนที่เป็นความดันโลหิตสูงอ่ะ เขาจะใจร้อนใช่ไหม จะมีลูกค้าบางคนที่ใจร้อนก็จะกินยาที่ ด้วยความเข้าใจผิดจะต้องกินยาตลอดชีวิตจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ การที่จะให้ความดันสูงลดลงเนี่ยนะคะ ต้องควบคู่กับการพฤติกรรมการกินอาหารของเราด้วย ควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะ พฤติกรรมการกินก็คือเราจะไม่กินอาหารที่มีกรดยูริกสูง กรดยูริกสูงอยู่ในอาหารประเภทใด อาหารของ อาหารทะเลบางชนิด โอ้ยปุ้ยเลย ปุ้ยชอบกินปลาหมึก ชอบกินปลาหมึกมาก คอเลสเตอรอลสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่ชอบกินปลาหมึกมากๆ แต่ว่า ปุ้ยจะไม่เป็นความดันโลหิตสูง ปุ้ยจะไม่เป็นเบาหวาน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมีตัวช่วยดีๆ เพราะว่าปุ้ยก็ตรวจอยู่นะ จะมีอสม.มาตรวจให้ทุกเดือนนะคะ ที่ตามหมู่บ้านนะคะ ก็จะมาตรวจความดันวัดน้ำตาลในเลือด ปุ้ยไม่เป็นนะ แล้วเราก็จะไม่เป็นด้วย เพราะว่ามันอันตรายมาก คนที่เป็นเบาหวานน่ะ มันจะทำให้ไตวายเฉียบพลันได้นะคะ จุดกำเนิดของเบาหวานมันก็จะตามมาด้วยความโรคต่างๆกำเนิดของเบาหวานคืออะไรคือเรากินอาหารที่มีรสหวานจัดน้ำตาลเยอะนะคะทุกคนซึ่งมันก็จะทำให้เราแล้วพอเราเป็นเบาหวานเนี่ย คนผอมบางคนก็เป็นเบาหวานได้นะคะ คนผอมบางคนเป็นเบาหวานได้นะคะ เราอย่าไปเน้นแค่คนอ้วนนะคนอ้วนบางคนก็ไม่เป็นเบาหวานนะคะแต่อาจจะเป็นที่เขาอ้วนกรรมพันธุ์อ้วนหลังคลอดนะทุกคน เราอย่าไปตีเหมาว่าคนผอมไม่เป็นเบาหวานคนอ้วนเป็นเบาหวานทุกคนไม่ได้เลย ซึ่งมันไม่ใช่นะคะ ปุ้ยนี่การันตีได้เลยปุ้ยมั่นใจเลยว่าปุ้ยจะไม่เป็นเบาหวานและไม่เป็น ความดันสูงเพราะว่าปุ้ยมีตัวช่วยดีๆตัวช่วยดีๆก็คือ S Plus Coffee นะคะ ปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมาก เป็นคนติดกาแฟเลยดีกว่านะคะแต่ปุ้ยจะไม่เป็นคอเลสเตอรอลสูงไม่มีไขมันทรานสะสม ไม่เป็นความดันไม่เป็นเบาหวานเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้ไม่มีไขมันทรานใช้ความหวานจากน้ำมันมะพร้าวซึ่งน้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะคะ ตอนนี้ใครที่ไม่ได้กินกาแฟ S Plus Coffee เขาก็จะไปกินน้ำมันมะพร้าว กับกาแฟดำใช่ไหมบางคนก็จะบอกว่าไม่เปิดใจกับกาแฟ S Plus Coffee ของเรา มันมีกลิ่นกาแฟก็จริงนะคะแต่มันไม่มีคาเฟอีนนะทุกคน มันไม่มีคาเฟอีนนะคะแต่ว่า เขาก็จะคือเราถามแล้วแหละเห็นเขาก็จะบ่นเนาะจะลูกค้าบางคนก็จะบ่นว่าลดความอ้วนลดหุ่นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ไปเสนอว่า เห็นเขาชอบไปนั่งร้านกาแฟเราก็แบบกินกาแฟของเราไหมเขาบอกเขาไม่กินเพราะว่าเขากินกาแฟดำอยู่แล้วเราก็จะเตือนแต่เราก็พูดไม่ได้เนอะคือความสนใจความเข้าใจของเขา
ข้าวแกงยูเน่
เรา จะค่อยๆเบี่ยงเบนไปนะเราจะไปเปลี่ยนความคิดเขาเลยอะไม่ได้เพราะเขาไปเข้าใจว่า
อ่ะฮะ ข้าวแกงอ่านออกไหม แบ็คพิงค์ หรือเปล่า
กาแฟดำคือเขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้ใส่ Coffee Mate ไม่ได้ใส่
อันนี้ใครก็เขียนก็ไม่รู้อ่ะ
น้ำตาลอยู่แล้วไม่ใส่นมข้นหวานอยู่แล้วยังไงเขาก็ผอมอ้าวอันนั้นใช่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้ากินไปสะสมมากๆอ่ะ
นะ แล้วมันจะลบออกได้ไหม ลบอย่าลบอันนี้คือ
กระดูกเราก็จะไม่แข็งแรงนะคะ
เรา
มันจะไปค่อยเพราะว่ามันแรงใช่ไหมมันก็จะไปค่อยๆกัดกระดูก
ที่เราชอบที่สุด
ของผู้ที่บริโภคกาแฟดำหลายๆปีสะสมนะคะทุกท่าน แต่ผลิตภัณฑ์ของเรานะกินไปเลยกินไปเลยนะคะจะกินกี่เดือนกี่ปี10ปี2ปี3ปีกินจน ชีวิตจะหาไม่ก็ไม่ทำลายกระดูกนะคะมีแต่บำรุงสุขภาพบำรุงผิวบำรุงกระดูกบำรุงหุ่น ทุกอย่างมีแต่คุณประโยชน์ให้ร่างกายเรานะคะ ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวกินโบต้าทีลูกสาวจะลดหุ่น
แล้วกระโปรงนักเรียนนักเรียนก็เหลืองด้วย
โฆษณาโฆษณานะคะ ลูกชายไม่กินหรอกเพราะลูกชายอะบอกว่าติดคอ ซึ่งตอนแรกกินได้นะตอนหลังเขาไปจินตนาการยังไงไม่รู้ว่าติดคอเขาก็เลยกินไม่ได้แปลกแปลก จริงๆแล้วจิตใต้สำนึกเราอะสำคัญเหมือนกันเนาะ เราไปจิตใต้สำนึกเขาไปคิดว่ามันกลืนไม่ได้กลืนยากแต่จริงๆแล้วกลืนง่ายมากเพราะว่าทำมาจากข้าวเหนียวนะคะ ไม่ติดลิ้นไม่ติดมือไม่ติดอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าเป็น แคปซูลธรรมดาแคปซูลยามันจะเหนียวติดมือนะอันนี้เริ่มนิ่มแล้วเริ่มนิ่ม มันจะละลายไปเองในอัตโนมัตินะคะ อันนี้วิซีอันนี้โกซี ไม่ใช่วิซีโกซีและโปรตีนน่ะ
วิซี วิซีอะไร
โกซีและโปรตีนตอนนี้สำคัญกับร่างกายเรามากๆเลยนะคะเพราะว่า ร่างกายเราต้องการโปรตีนให้เพียงพอต่อวันนะแล้วก็ วิตามินซี ให้เพียงพอต่อร่างกายต่อวันนะคะเพราะว่ามันจะป้องกันโควิดได้ดีสุดนะคะป้องกันหวัดป้องกันไวรัสต่างๆที่จะเข้ามาสู่ร่างกายเราไม่เป็นไรลูก
แม่ มันขาดแล้ว แกะได้ไหม
ได้
เพราะอันนี้แม่ไม่ใช้แล้วเหรอ ไม่ใช้
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช้แล้วเพราะแม่ไม่กินแล้วแม่หันมากินอันนี้มากกว่าใช่ไหม
นี่ ส่วนมาก
ใช่ไหมแม่
แม่คุยแม่ไลฟ์สดอยู่ค่ะอย่าเพิ่งชวนถามพอตั้งนานจะไม่ชวนแม่คุยนะไม่ว่าจะแม่สวดมนต์แม่ทำอะไรที่มี ไลฟ์สดหรือจะทำอะไรอ่ะจะคุยโทรศัพท์หรือจะอะไรนะจะต้องมีเรื่องให้มาถาม เวลาแม่นั่งอยู่เฉยๆจะไม่มีเรื่องให้แม่ให้มาถาม
อะ
นะคะลูกจะเป็นอย่างนี้ตลอดเว
มันเหมือนบูตาพีแต่ว่ามันไม่ใช่ใช่ไหม
อย่าเอาเข้ากล้องลูกมันยี่ห้ออื่น เราจะไม่เอาเข้ากล้องนะคะ
แต่แค่เม็ดมันเหมือนโบตาพีแต่ว่า
เม็ดมันเป็นแคปซูลเหมือนกันแต่มันไม่ใช่โบตาพีเพราะฉะนั้น
โบตาพีมันดีกว่า
เราจะไม่พูดเราจะไม่เปรียบเทียบเราจะไม่โจมตีแบรนด์อื่นนะคะเราจะไม่เปรียบเทียบอะไรใดๆทั้งสิ้นแต่ แต่โบตาพีอ่ะคือตอบโจทย์ของปุ้ยมากที่สุดเรื่องหุ่นเรื่องผิวนะคะเรื่องสุขภาพร่างกายแข็งแรงแต่ตอนนี้เป็นประจำเดือนนะมันก็เลยสิวขึ้นมา3เม็ดนะคะทุกคนมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงในร่างกายความ ไม่ปกติของฮอร์โมนผู้หญิง ฮอร์โมนผู้หญิงแต่ถ้าถามว่า คอลลาเจนตัวนี้กับโกซีตัวนี้ช่วยในเรื่องอะไรช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำผิวได้ดีมากๆผมเล็บกระดูกนะคะดีมากๆเพราะว่า ปุ้ยคิดว่ากระเนี่ยมันเป็นการผิดเซลล์ผิด เขาเรียกอะไรทำงานผิดปกติของเซลล์ระบบผิวหนังอ๋อสวัสดีค่ะพี่ฝน CEO ของปุ้ย dealer ที่ใหญ่ที่สุดในสุพรรณบุรีนะคะใคร ตอนนี้พี่ฝนเขาก็รับตัวแทนเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแม่ทีมที่เก่งมากๆนะคะ เป็นแม่ทีมที่เก่งมากๆนะคะขายแค่ไม่กี่เดือนก็ได้ขึ้นเป็น CEO แล้วเห็นไหมว่าผลิตภัณฑ์ของเราขายดีขนาดไหนถ้าไม่ดีจริงพี่ฝนไม่ขึ้นเป็น CEO นะคะ แล้วก็จะไม่มี ก็จะมีลูกทีมพี่ฝนนะก็จะมาเปิดบิล กาแฟอย่างละ50อย่างละ50อย่างละ100ซึ่งถามหน่อยถ้าไม่ขายดีขนาดนี้เขาจะมาเปิดบิล50 100กันหรือไม่นะตอนนี้ปุ้ยก็หาเงินอยู่ที่จะเปิดบิล50ขึ้นถือเป็นไปได้เลยอะอยากเปิด100เลยนะคะ อ๋อเมื่อกี้ดูหมอแล้วก็จดขึ้นมานะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากเปิด100เลยนะเพราะว่าขายดีจริงๆขายดีมากเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพมากซึ่งน้องปุ้ยอ่ะ เขาก็ ตอนนั้นเขาอ้วนในยุคโควิดรอบแรกนะหนัก61นะคะตอนนี้ใส่กางเกงตัวเดิมได้แล้ว
โห 61
ใช่เอาโบต้าพีของปุ้ยไปกินกินแค่ตัวเดียวนะคะเอาโบต้าพีของปุ้ยไปกินนะตอนนี้ใส่กางเกงตัวเดิมได้แล้วตัวที่เขาก่อนที่จะหนัก61อ่ะเขาไม่แน่ใจว่าเขาหนัก55หรือ54นะคะก็จะสูงเท่าปุ้ยนี่แหละนะน้องเขาสูงเท่าปุ้ยแต่ว่าหุ่นดีมากนะคะตอนนี้หุ่นดีมากด้วยเพราะโบต้าพีจริงๆเขาก็เลยมีคนไปถามเขาว่า
แล้ว
เราเห็นคือเพื่อนเขาอะเห็นว่า ก่อนหน้านี้ยังอ้วนอยู่เลยแล้วตอนนี้ทำไมตัวเล็กลงกินอะไร
แล้วแม่ก็กางเกงหลวม
เขาก็เลยแจ้งบอกไปว่า กินตัวนี้กินดีมากกินแล้วลดลงไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งมันลดได้โดยที่เขาก็กินดึกกินเต็มกินอิ่มไม่อดอาหารนอนดึกตื่นสาย ไม่มีเวลาออกกำลังกายแล้วก็กินดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะเขาก็สามารถผอมได้อะคิดดูซิว่ามันเจ๋งขนาดไหน มันเจ๋งมากๆนะคะแต่เขาจะไม่ให้แฟนเขากินเพราะว่า แฟนเขากินเนี่ยมันไปเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้แฟนเขาผู้ชาย เขาจะไม่ให้แฟนให้ผู้ชายกินนะเพราะว่าไปเพิ่มสมรรถภาพทางเพศให้ผู้ชายเยอะมากๆเขาบอกว่าพี่หนูถูกตัวแฟนหนูไม่ได้เลยถูกตัวเป็นคลื่นเป็นคลื่นหนูก็เลยไม่ให้กินแต่แฟนเขาก็อ้วนเหมือนกันนะผู้ชายก็อ้วนเหมือนกันแล้วพอกินน่ะกินก็ยุบนะแต่เรื่องอย่างว่าเขาก็เพิ่มขึ้นตามวัยรุ่นแหละเขาอายุยังน้อยไง แล้วพอเขาไปเจอโปรตีนที่ไปบำรุงส่วนนั้นของเขาเขาก็แบบ ก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะเป็นเรื่องธรรมชาติของครอบครัวเขาครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ใครที่ปล่อยแล้วไม่มีลูกพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันเรื่องครอบครัวนะใครที่ปล่อยลูกแล้วยังไม่มีไปทำกิ๊บไปปรึกษาหมอหมดเท่าไหร่คุณหมอก็ตรวจปกตินู่นนี่นั่นแล้วก็ยังไม่มีลูกสักที คือแนะนำเลยว่าให้กินตัวนี้นะคะทั้งสามีและภรรยานะคะ4 เดือนขึ้นไปเลยรับรองเห็นผลนะคะ อัดเข้าไปเลย 4 เดือนขึ้นไปรับรองติดแน่นะคะในเมื่อคุณท้องแล้วคุณก็ยังสามารถกินตัวนี้ได้อยู่ เพราะว่าเป็นโปรตีนจากถั่ว 100% ไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น สกัดจากธรรมชาติสุดๆนะคะ ซึ่งตอนนี้บอสปุ๋ยก็ตั้งครรภ์ได้ 10 สัปดาห์หรือ 11 สัปดาห์นะคะ เขาก็ยังทานตัวนี้อยู่เพราะอะไร เพราะว่าปลอดภัยต่อคุณแม่ ปลอดภัยต่อน้องในเด็กในท้อง น้องน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่พร สวัสดีพี่พร พี่นางฟ้า นะคะ มาเมาส์ก่อน มาเมาส์เพิ่งตื่น <laughs> สวัสดีตอนเช้า โลกตอนเช้าสำหรับปีนะคะ แต่โลกตอนกลางวันของทุกคนประชาชนทั่วไป <laughs> มากระดกกาแฟก่อนที่จะไปกินข้าว คือตัวเนี้ย นะคะ เป็นได้ทั้งลดความอ้วน เป็นได้ทั้งเพิ่มความอ้วน ใครที่ผอมมากๆ หนัก 38 หนัก 49 อยากจะหนัก 50 คืออะไรเนี่ย ทานได้นะ ทานให้อ้วนได้ มีวิธีนะคะ มีวิธีทำให้อ้วนและทำให้ผอม คุณทักมาถามเรา เดี๋ยวเราบอกวิธีการกินให้ แล้วก็ มีลูกไม่ใช่มีลูกค้า มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งในเฟซนะ มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งในเฟซนะ เขา ออกมาบอกว่าเขาเป็นกรดไหลย้อน เขาปวดท้อง เขาทรมานต่อร่างกายมาก ซึ่งปุ้ยไม่เคยเป็นหรอก แต่ปุ้ยก็ไม่รู้ว่าทรมานยังไง แต่แม่ปุ้ยนะ เขาจะคอยตบท้อง เขาบอกว่าท้องอาหารมันไม่ย่อย เขาจะตบเงี้ย ตบตบตบ เราก็เลยบอกวิธีการกินของแม่ไปว่าแม่คะ แม่กินตัวนี้ปุ๊บนะ แล้วกินแม่กินข้าวปุ๊บ แม่กินโบต้าพี3แคปตามปั๊บ ไม่ต้องเว้นระยะห่างใดๆทั้งสิ้น กินปุ๊บเลย ตอนนี้แม่หายจากกรดไหลย้อนแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็เมื่อเช้าก็ไปเจอเพื่อนในเฟซนะ เขาก็บ่นเรื่องกรดไหลย้อนอะไรเงี้ย แต่ เราไม่สนิทกันนะ เราไม่สนิทกันนะ ถ้าเราจะไปทักเขา เราจะไปแนะนำเขา เรากลัวเขาว่าเราขายของ อยากขายของ มันจริงเหรอ เขาก็จะไปพึ่งหมอพึ่งอะไรมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็จะขายเนียนๆเนาะ เราก็จะบอกในนี้แหละ เราจะบอกในไลฟ์สด จะบอกในโพสต์นี่แหละ ถ้าเขาเลื่อนมาเจอนะคะ อยากให้เขาได้เปิดใจและอยากให้เขาเชื่อ อยากให้เขาได้ลองกินจริงๆนะคะ ซึ่งมันหายขาดเลยอะแล้วแม่ปุ้ยก็ไม่เป็นอีกเลยตั้งแต่วันนั้นนะวันนี้ ประมาณ1 เดือนกว่าแล้วเนาะ แม่ไม่เป็นกรดไหลย้อนอีกแล้ว ต้องขอบคุณโบต้าพีมากๆนะคะ ที่ทำให้ แม่ปุ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น และตัวปุ้ยเอง ดูดีขึ้น หุ่นดีขึ้น ผิวดีขึ้นนะคะ แล้วก็สวยขึ้น นะคะ ไม่มีใครชมนะ ชมตัวเอง เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ กินข้าวเช้าเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย อันนี้คือข้าวเช้าของปุ้ยนะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะคะ หิวแล้ว หิวจอกจอก
กินข้าวแล้วกิน KFC
ลูกอะไรกิน KFC แม่ไม่ชอบกิน KFC แม่ไม่ชอบกินไก่
ทำไมเหรอมันอร่อย
มันไม่อร่อย แม่ไม่ชอบกิน แม่ไม่ชอบกินไก่ ถามว่าไปนั่งได้ไหม นั่งได้ นั่งเป็นเพื่อนลูกได้
แล้วแม่กินเป๊ปซี่ได้ไหม
กินได้แต่ก็ไม่ชอบกินนะคะ
อ้าวทำไมอ่ะ อร่อยจะตาย
ไม่รู้ ใช่ใช่เป๊ปซี่มันอร่อยนะ เคยชอบกินนะ แต่พอเรามาเจอโบต้าพีแล้วอะเหมือนเขาเปลี่ยนพฤติกรรมการรับรสของเราอะ
คุยกับ
เปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเราอะ
เป็นอยู่นะ
แบบ
เปลี่ยนจากแบบ
คุยโอ้เขาคุยว่าเป็นไงหญ้าคุยน้ำเลย
ไม่ชอบความหวานไปเลยอะนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์เพียงการเท่านี้นะคะสวัสดี
ถามว่าอาจารย์ เลิกงานแล้วว่า ยกเลิกนี้นะ
อะไรอีกให้มันนวดให้แรงๆ
จะล่างเขาว่าบนอยู่แบบว่า